เอาแล้วกัน เจ้าทั้งสองคนเนี่ย
พูดธรรมดาได้อย่าติดหล่อได้อย่าติดหล่อ
ไม่ เป็นเจ้าจริงๆเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เจ้าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เมืองนี้มีแค่องค์สิทธิชัยกับสิทธิพรเท่านั้น
ใช่มีแค่สุทธิชัยหยุ่นคนเดียว
สิทธิสิทธิสิทธิ
สิทธิเออ
ข้าพเจ้าเองนั่นแหละให้นามว่าสิทธิชัย
ฮะ ควรไม่ควร
พร้อมกูสิ
อะไรอ่ะ
ถ้าไม่พร้อมกูสิ
ก็มึงมาเดินเพ่นพ่านที่ผายไปลิเกดูดม้าไงดีที่มึงเดินทั้งวัน
เจ้าทั้งสองคนมีคุณงามความดี
เดิน พระเจ้าค่ะ
จะแต่งตั้งให้ไปเป็นรั้วของชาติ
โอ้
เออพระองค์พระเจ้าค่ะ
ไม่เอาไม่เอาลูกของชาติไม่เอา
ทำทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหมาเดินมาเยี่ยวรถแต่หา
เพราะว่าทหารเป็นรั้ว
ประเทศเป็นบ้าน
ประมาณเป็นรวด
ประเทศเป็นบ้าน
ทหารเป็นรั้ว
มึงพอไม่นอนแล้วลิ้นรวยเนี่ยมึงต้องนอนเยอะ
เออพระองค์พระเจ้าค่ะถึงพระองค์ไม่ให้กระหม่อมฉันเป็นทหารกระหม่อมฉันก็ต้องเข้าไปเป็นทหารอยู่แล้วพระเจ้าค่ะเพราะกระหม่อมฉันเป็นลูกของเอ่อท่านพ่อสินธาราพระเจ้าค่ะ
เนี่ย
ว่าไงนะ เป็นลูกของธนาสิทธารา
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
เจ้าสมชายหรือเปล่า
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ไม่รู้จักกระหม่อมใช่พระเจ้าค่ะ
สมชาย ธนาพูดให้ฟังบ่อยๆแล้ว
อ๋อ
ชื่ออะไรนาย
ก็กับฮะ เอ๊ะ
เขาถามมึงมึงก็บอกเขาไปสิเจ้าเขาถามมึง
เอ๊ะ เอาเอาไว้เอาไว้ เอาไว้
ชื่ออะไรล่ะนาย
ก็เอา เฮ้ยเฮ้ยเจ้า
เขาถามมึงก็ตอบไปสิที่ผ่านยังไม่ได้เข้าเมืองหรอก
เฮ้ยเจ้าติดตลกเหรอไอ้
ชื่ออะไรไอ้นาย
เอ๊ะ
มึงก็ตอบเขา
ชื่ออะไรเล่า
ไอ้ถ้าถ้าเราเตะปากเจ้าดีเสียตังค์เท่าไหร่วะ
ห้าร้อยก็จะห้าร้อยแหละ
อ๋อ
ห้าร้อยเอาไหมล่ะ
ชื่อไอ้นายถูกแล้ว
นาย
พระเจ้าค่ะ
เออ ว่าแต่ข้าพเจ้าได้ฝากน้องสาว ไว้ที่บ้านท่านน้าสินธารา
มันมันเกิดอะไรขึ้นบอกก็หม่อมฉันทีพระเจ้าค่ะ
เอ้า ใช่มันเรื่องอะไร
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนั่นแหละ เป็นกองกำลังกบฏ ของเสด็จพี่ของข้าพเจ้าเองสิงหชาติ
เป็นกองกำลังกบฏ
ใช่
อ๋อ
นี่มันคนคิดกบฏพระองค์ท่านเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วล่ะ
งั้นเอาเป็นว่าไปแวะพักอ้างแรมที่บ้านกระหม่อมฉันก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ฝากน้องสาวที่ดารัตเอาไว้ไปเดินทางกลับบ้าน
ได้พระเจ้าค่ะเดี๋ยว
ตกลงปรงใจเออเอยไม่ได้ช้าตั้งจิตคิดไว้ว่าเออเออเฮียไม่มีใครฟังกูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉากหน้ารอ
เมื่อรู้ความจริงทั้งหมดว่าสินแส